สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชยฌ๙มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ในแง่มุมของการงานการเงินความรัก ดาวเด่นและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวนักษัตรระกากันก่อน ชาวไก่นั้นเข้ากับคนอื่นคนรอบข้างได้ง่ายมากๆมีความสามารถในการร่วมงานกับคนรอบข้างได้ดีมีอุดมคติในการใช้ชีวิตมีเทคนิคในการเข้าสังคมที่ดีมีเทคนิคในการผูกมิตรได้เก่ง เรียกได้ว่าครบเครื่องในการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจของชาวไก่ระกา ชาวไก่นั้นมีจิตใจเป็นยอดนักสู้เวลาเจอปัญหาหรือเจอศัตรู เจออุปสรรคอะไรก็แต่เนี่ยก็จะสู้และหาโอกาส ช่วงชิงเพื่อเอาชนะได้จนได้นั่นเองนะครับชนะด้วย มีเพื่อนฝูงที่ดีมีคนรู้จักและสามารถปรับยืดหยุ่นตามสถานการณ์ และอาศัยความกลมกลืนกลมเกลียวได้ในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับจึงทำให้สามารถที่จะ หลบหลีกชิ่งหนีปัญหาและเอาชนะปัญหาได้อยู่หมัดนั่นเอง ดูในมุมการเงินกันบ้างเงินของชาวไก่นั้นด้วยชาวไก่มีเทคนิคมีพื้นฐานมีลูกล่อลูกชนมี วิธีการในการเอาชนะคู่แข่ง มีวิธีการในการเอาชนะปัญหามีวิธีการในการเอาเงินจากกระเป๋าคนอื่นมีวิธีการในการเรียกร้องความสนใจมีวิธีการในการที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นและมีเสน่ห์เหนือกว่าคนอื่นอีกด้วย เรียกได้ว่าคุณสามารถสร้างความสมดุลในการติดต่อประสานงานได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เงินสดในมือของคุณนั้นนะครับ สบายๆและมีเหลือกินเหลือใช้ในช่วงนี้อีกด้วยนั่นเอง ส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนในสั้นๆนั้นนะครับชาวไก่มีเทคนิควิธีการมีคำพูดคำจาเนี่ย ที่สามารถหมุนเงินได้ดีนะครับและอาศัยการผูกมิตรที่ดีอาศัยการมีเพื่อนฝูงที่มากอาศัย relationship ที่เยอะนะครับมันจึงทำให้การจะหมุนเงินอะไรแล้วแต่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชาวไก่เลยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาสำหรับชาวระกาคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากมีทางเลือกในการหาเงินได้มากกว่านี้ และอยากให้มีคู่ค้าหรือคนรักหรือคนที่หลงเสน่ห์คุณมากกว่านี้นะครับเพื่อเขาจะได้หาเงินให้คุณมากกว่านี้และสร้างความร่ำรวยให้คุณมากกว่านี้อีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน งานที่คุณมักจะทำได้ดีก็คืองานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคม งานที่เกี่ยวกับคนหมู่มาก รวมถึงงานที่ทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรม และมีการใช้ความคิดร่วมกับคนอื่นมีการเปรียบเทียบต่างๆมีการไกล่เกลี่ยต่างๆด้วยความเที่ยงตรงด้วยความยุติธรรมด้วยความถูกต้องด้วยความเป็นระบบระเบียบด้วยความเรียบร้อย และใช้ดนตรีใช้ศิลปะในการทำงานที่ดีอีกด้วยเมื่อเวลาเครียดหรือคิดอะไรไม่ออกนั่นเอง รวมถึง จุดแข็งของชาวไก่ก็คือมีความสามารถที่โดดเด่นเหลือเกินในเรื่องของการติดต่อประสานงานการสื่อสารต่างๆเจ้าความคิดมีความขยันในการใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาและสามารถทำเรื่องยากๆเนี่ย พูดเรื่องยากๆเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่มันง่ายได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงคุณมีความสามารถที่จะทำงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันได้เก่งอีกด้วยนั่นเอง รวมถึงคุณสามารถที่จะแบ่งปันจัดสรรผลประโยชน์จัดสรรเนื้องานได้อย่างลงตัวได้ดีอีกด้วย ซึ่งการที่ชาวไก่เนี่ยเอาใจใส่ ในปัญหาต่างๆได้ดี รวมถึงเรื่องของข้อร้องเรียนและถนัดในการ ต่อรองแบ่งปันด้วยความใจนักเลงและกล้าได้กล้าเสียเนี่ย มันจึงทำให้เนี่ย งานต่างๆเนี่ยไหลลื่นพลิกแพลงไปในทางที่ชาวไก่ต้องการได้ดีอีกด้วยนั่นเอง หรืองานที่เกี่ยวเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือเก็บค่าคุ้มครองหรือเก็บรายได้จาก ค่าเช่ารายได้จากกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆก็ทำได้ดีเช่นกันสำหรับชาวไก่แล้วการงานในความปรารถนาของชาวไก่คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอย่าให้หนี้สินต่างๆเนี่ยที่คุณเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยให้มันหมดไปหรือให้มันราบลื่น เก็บเงินจากลูกหนี้ได้สบายๆและบริหารงานที่คุณทำอยู่เนี่ยที่มากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยให้มันราบรื่นทุกอย่างอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวระกา ด้วยชาวไก่ส่วนใหญ่จะ มีเสน่ห์สามารถดึงดูดในการคบค้าสมาคมกับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี มีความสามารถในการ บริหารเสน่ห์ส่วนตัวได้ดีนะครับมีเพื่อนฝูงเยอะ ไม่ชอบใช้ชีวิตแบบจริงจังหรือซีเรียสมากจนเกินไปนะมักจะใช้ชีวิตแบบอารมณ์อร่วยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับชอบสนุกสนานเฮฮานะครับรวมถึงมีศิลปะมีดนตรีในหัวใจ ด้วยสิ่งเหล่านี้ตามที่กล่าวมาเนี่ยมันจึงทำให้ชาวละกาสามารถที่จะควบคุมความรักได้ในแบบที่ชาวละกาที่ชาวไก่ต้องการนั่นเอง และความรักของชาวไก่จะดีตราบนานเท่านานก็ต่อเมื่อ เมื่อคุณอยู่ด้วยกันกับคนรักหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยชีวิตครอบครัวของคุณมีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของเงินทองนั่นเองนะครับสิ่งนี้ครับจะเป็นตัวทำให้ความรักของพวกคุณดีวันดีคืนนั่นเองนะครับเพราะชาวไก่มองว่ายิ่งอยู่ด้วยกันนานวันเนี่ยความมั่นคงเรื่องของเงินเรื่องของครอบครัวเนี่ยจะต้องเป็นปึกแผ่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง และความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่ชาวไก่ปรารถนาคำตอบก็คือคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของคุณนั้นนะครับมีความรักใคร่กันดีนะครับและอยู่ด้วยกันแบบไม่น่าเบื่อมีความสุขสนานมีความครื้นเครง และร่วมกันสร้างฐานะทางสังคมฐานะทางการเงินให้มันมั่นคงต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นสำหรับชาวระกาในช่วงนี้ก็คือเลข 6 และเลข 4 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วงเดือนพฤศจิกายน 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ